สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกบิลมาพรหมญาณนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาดูกันนะว่าดวงเดือนกันยายนนะคะสำหรับคนที่เกิดวันทั้ง7นะคะตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะคะว่าดวงกันเดือนกันยายนของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะปิ่นอาจจะไม่ได้ค่อยมาลงคลิปสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าติดภารกิจดูดวงเยอะจริงๆนะคะต้องขออภัยจริงๆแต่ว่าหลังจากนี้ไปนะคะปิ่นก็จะจัดตารางเวลาให้ดีนะคะเพื่อที่จะนำคลิปเนี่ยนะคะมาลงให้กับทุกๆคนได้ดูนะคะเพื่อเป็นการกุศลด้วยเนาะแล้วก็ถ้าใครชอบนะคะก็รบกวนช่วยกดติดตามนะคะแล้วก็กดหัวใจนะคะแล้วกดแชร์นี้ออก กดแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะเพื่อเป็นสะพานบุญร่วมกันนะคะไปรับฟังกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าดวงของคุณในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ขออนุญาตล้างไพ่สักครู่หนึ่งค่ะ ซึ่งเราจะดูกันในเรื่องทั่วไปกับเรื่องสุขภาพก่อนนะคะโทษทีค่ะแม่หมอลืมบอกนะคะโดยที่ แม่หมอจะหยิบไพ่ออกมา2ใบ3ใบนะคะ เอาละค่ะใบแรกนะคะโอ้เทพพระอาทิตย์ค่ะ ใบที่2นะคะพระพิรุณและใบที่3นะคะว้าวพระพิฆเนศค่ะโอ้คุณขาคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ สิ่งที่คุณได้รอคอยแล้วก็ บ่มเพาะนะคะคอยประคบประหงมเลี้ยงดูนะคะรดน้ำพรวนดินในสิ่งที่คุณพยายามทำมาโดยตลอดในเดือนกันยายนนี้เนี่ยนะคะคุณจะได้เห็นผลความสำเร็จในสิ่งที่คุณพยายามมาโดยตลอดแล้วค่ะโหปรบมือยินดีและแบบขอแสดงความดีใจด้วยเลยนะคะเอาเป็นว่าสิ่งใดก็ตามแต่นะคะคือ ที่คุณคิดอยู่นะคะขอให้คุณเริ่มต้นลงมือทำเลยค่ะแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งใหม่หรือว่าเป็นสิ่งที่คุณกำลังพยายามทำอยู่ตั้งแต่ก่อนหน้านี้จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนะคะให้คุณลงแรงลงใจนะคะแล้วก็ทำอะไรด้วยสติปัญญาและกำลังความรู้ความสามารถของตัวเองนะคะความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วค่ะในเดือนกันยายนนี้นะ แบบสังเกตได้เลยนะว่าเนี่ยมีแสงสว่างพระอาทิตย์เนี่ยค่ะฉาดเขาเรียกว่าอะไรอะฉายส่องมาที่ตัวคุณแล้วนะคะเหมือนกับว่าในทุกๆอย่างในตอนนี้เนี่ยค่ะช่วงเดือนกันยายนทุกอย่างเป็นใจให้กับคุณจริงๆค่ะคือขอแค่ ทางอ่ะมันมีมาให้คุณแล้ว ปูมาให้คุณแบบถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้มันอาจจะขรุขระนะคะ หรือว่าขรุขระแบบค่อนข้างที่จะลำบากหรืออะไรก็ตามแต่คุณน่ะไม่เคยย่อท้อเลยนะคะ แล้วก็ ทำมันด้วยความมั่นอกมั่นใจว่าในที่สุดสักวันหนึ่งมันจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ซึ่งเนี่ยแหละค่ะ มันจะบังเกิดผลขึ้นในเดือนกันยายนนี้แล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ก็ขอให้คุณเนี่ยค่ะพยายามต่อไปสู้ต่อไปนะคะ และความสำเร็จตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสวยงามและมีแบบ ทำให้คุณเนี่ยค่ะแบบว่าประสบความสำเร็จได้โดยฉับพลันทันใดแบบปาฏิหาริย์แบบไม่คาดคิดนะคะ สิ่งหนึ่งเนี่ยค่ะคุณอาจจะคิดว่ามันอาจจะสำเร็จช้ากว่านี้อีกสักนิดนึงแต่ปรากฏว่ามันเร็วค่ะเร็วกว่าที่คุณคิดไว้มากนะคะแล้วก็มีช่องทางในเรื่องของการทำมาหากินแบบเข้ามาจากทุกทิศทุกทางนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรในช่วงเดือนกันยายนนี้เนี่ยฟ้าเปิดมากๆเลยค่ะแล้วก็ ดวงชะตาอะไรพวกนี้ค่ะคือดีมากนะคะฟ้าเปิด สวรรค์เปิดคือแบบเป็นหนทางให้คุณจริงๆเพราะนั้นแล้วทำคิดวางแผนขอแค่อย่าใจร้อนวู่วามมากจนเกินไปนะคะวางแผนแล้วค่อยเป็นค่อยไปไปตามนั้นและความสำเร็จจะบังเกิดขึ้นกับคุณแบบปาฏิหาริย์จริงๆค่ะโว้แบบ มันดีอะนะ ไม่รู้จะแบบว่าอธิบายความดีงามตรงนี้ได้อย่างไรนะคะ ที่สำคัญนะคะคือมันมีแต่โชคลาภให้กับคุณน่ะแล้วก็ความสำเร็จรอคุณอยู่นะคะแล้วก็อะไรก็ตามแต่ที่คุณทำอยู่นะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จพบเจอกับความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ทั้งในหน้าที่การงานความรักชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองคือร่ำรวยไปหมดนะคะแล้วก็ใครไปแข่งขันอะไรก็ตามแต่นะคะจะได้รับชัยชนะกลับมานะคะแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยค่ะมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่รู้จักมากพอสมควรเลยนะอีกอย่างนึงนะคะผู้ใหญ่ก็ให้ความรักความเอ็นดูด้วยคือมีคนคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณในทุกๆด้านเลยนะเอาเป็นว่าดวงดีแล้วก็มีแต่โชคลาภและความสำเร็จนอนรอคุณอยู่เลยค่ะ จิตใจของคุณนั้นเนี่ยค่ะคือแบบว่าต้องมีความแบบ ใจเย็นสักนิดนึงนะคะอย่างที่บอกไปอย่าใจร้อนเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะตัวคุณเองเนี่ยค่ะมีความคิดที่อยากจะริเริ่มทำสิ่งใหม่ อะไรบางอย่างด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะเพราะถ้าคุณได้เริ่มต้นทำอะไรในตอนนี้แล้วก็มันจะประสบความสำเร็จแบบง่ายดายและรวดเร็วมากๆเลยค่ะโอ้ยินดีมากๆเลยนะคะดีที่สุดจริงๆแต่ว่าในถ้าพูดในเรื่องของสุขภาพแล้วก็นะคะหนึ่งเลยนะให้ระวังในเรื่องของหัวใจนะคะแล้วก็ให้ควบคุมในเรื่องของไขมันคอเลสเตอรอลต่างๆนะคะความ โรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของไขมันความอ้วนอะไรพวกนี้เนี่ยค่ะน้ำหนักตัวเนี่ยค่ะมันจะไปส่งผลต่อหัวใจของคุณโดยตรงนะคะรวมไปจนถึงระบบขับถ่ายต่างๆนะคะอาจจะแบบผิดปกติไปบ้างนะคะยกตัวอย่างเช่นนะก็คือแบบกระเพาะปัสสาวะอักเสบในท่านหญิงนะคะที่ชอบกลั้นปัสสาวะนะคะแล้วก็รวมไปจนถึงการ ท้องผูกหรือว่าท้องเสียกินอะไรผิดสำแดงมานะคะอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังค่ะ เอาละค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการงานกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะคนที่เกิดวันอาทิตย์โห เห็นหน้าไพ่มา3ใบนี่คือแม่หมอมีอิจฉาเลยเหมือนกันนะเอาดีๆเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูการเงินการงานค่ะ3ใบ ไพ่ใบที่1นะคะเทพศุกร์โอ้โห อะไรมันจะดีขนาดนี้นะคะ เทพพระอรุณเทพบุตรนะคะและไพ่ใบสุดท้ายนะคะก็จะเป็นพระอภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทรนะคะการงานของคุณเนี่ยค่ะต้องบอกเลยว่ามันอยู่ในช่วงของสุขกายสบายใจจริงๆอ่ะคือแบบว่าทำไปโดยที่แบบมีความสุขไปได้เรื่อยๆสบายๆนะคะ แถมนะคะยังมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของการได้รับโอกาสที่ดีนะคะแล้วก็อาจจะมีคนเนี่ยค่ะยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างที่มันแบบดีแล้วก็เอื้ออำนวยต่อคุณเป็นอย่างมากนะคะคือมีประโยชน์มากว่างั้นเถอะแล้วก็มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนอยู่ตลอดเวลาด้วยทำให้การงานดีมีความมั่นคงนะคะในอาชีพของตัวเองนะคะแล้วก็มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางมากๆเลยนะในช่วงนี้อีกอย่างนึงนะคะคืองานที่คุณทำเนี่ยค่ะอาจจะต้องแบบว่าใช้ในเรื่องของมุมมองของศิลปะแล้วก็ความสวยความงามเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำงานของตัวเองสักนิดนึงนะคะมันจะยิ่งทำให้การงานของคุณเนี่ยผ่านฉลุยไปได้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะการงานนะอาจจะมีการแบบว่าเปลี่ยนแปลงนะคะได้เริ่มต้นที่ใหม่นะคะสำหรับใครบางคนนะคะคือแบบว่าอาจจะมีการลาออกจากที่เก่าแล้วก็กำลังจะได้เริ่มต้นกับที่ใหม่ในเร็วๆนี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากพอสมควรนะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะเพียงแต่งานนี้ก็ไม่ใช่หมูนะคะค่อนข้างที่จะทำให้คุณเกิดความเครียดมากพอสมควรนะคะและในบางคนนะคะที่อาจจะไม่ได้เปลี่ยนที่ใหม่นะคะแต่ว่าทำงานที่เดิมตรงนี้เนี่ยค่ะก็ถึงแม้ว่าจะมีความสุขก็จริงนะคะแต่คนที่คุณชอบอะหมายถึงว่า ทำงานเข้าขากันอะไรกันอะไรประมาณนี้ค่ะคือกลายเป็นว่าเขาอาจจะลาออกไปหรือว่าอาจจะแบบว่ามีหัวข้อบางอย่างนะคะที่คุณต้องการอยากจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าหัวหน้างานของคุณเนี่ยค่ะได้รับทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนี้แล้วอยากจะให้เขาลงมาแก้ไขหรือว่าได้รับความยุติธรรมเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานให้มากกว่านี้ก็กลายเป็นว่าไม่ค่อยที่จะ รับฟังคุณสักเท่าไหร่เผลอๆนะคะเขาก็แบบปัดตกทิ้งไปไม่สนใจใยดีในเรื่องของปัญหาที่คุณเจอด้วยซ้ำไปแต่เอาเป็นว่านะคะคุณไม่ต้องเครียดเกินไปค่ะเพราะว่าไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงว่าความเครียดแล้วก็ความวิตกจริตในเรื่องของการทำงานของคุณค่ะซึ่งถึงแม้ว่าดูหลายๆอย่างเนี่ยค่ะมันอาจจะแบบ ดู ดูดีนะคะ แบบไปได้แบบราบรื่น แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงนะคะ แต่ในระหว่างทางที่จะไปถึงความสำเร็จตรงนั้นเนี่ย แน่นอนนะคะว่ามันมีเรื่องราวอะไรต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะคะ ปัญหาต่างๆด้วยที่คุณจะต้องเข้าแก้ไข มันทำให้คุณมีความเครียด แล้วก็มีความวิตกจริตมากพอสมควรนะคะ ตรงนี้อยากจะบอกว่าขอให้คุณน่ะ จัดการในเรื่องของความเครียดตรงนี้ให้ดีนะคะ เพราะใดๆก็ตามแต่การงานของคุณเนี่ยค่ะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากนะคะ ทีนี้ในอีกแง่หนึ่งนะคะ ต้องบอกเลยว่า โอเคมัน happy ก็จริง แต่มันเป็นช่วงเวลาของการทำใจในระดับหนึ่งนะคะ คือเป็นช่วงเวลาของการร้องขอความเป็นธรรมหรือว่าเรียกร้องเพื่อให้ได้แบบความเห็นอกเห็นใจจากผู้ใหญ่หรือว่าคนใกล้ชิดของเพื่อนร่วมงานที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่าอาจจะมีคนที่ทำงานเข้าขากันกับเรา แต่ว่าเขาอาจจะแบบลาออกเพื่อไปทำที่ใหม่หรืออะไรใดๆก็ตามแต่นะคะ ก็ ไม่อยากให้เขาลาออกพูดง่ายๆนะคะ คือมันอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ การที่ทำงานคนเดียวอะแน่นอนว่ามันทำได้แต่มันก็มีโอกาสสูงนะคะ ที่จะทำงานผิดพลาดแล้วก่อให้เกิดความเสียหายกับหน้าที่การงานของเราอะไรประมาณนี้นะคะ และใดๆก็ตามแต่นะคะ ตัวคุณเองเนี่ยที่กำลังคิดอยากจะเริ่มต้นกับที่ใหม่กับการทำงานแบบที่ใหม่อะไรพวกนี้เนี่ยค่ะ คุณเหมือนคุณรอวันอะที่แบบว่าจะได้ออกไปจากที่นี่สักทีอะไรทำนองนี้นะคะ แต่ทีนี้ก็คือ อาจจะได้มีการยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างที่ทำให้คุณไม่สามารถที่จะออกไปเริ่มต้นที่ใหม่ได้โดยง่ายนะคะ ก็ทำให้คุณเนี่ยค่ะก็วนเวียนอยู่กับที่เดิมอะไรประมาณนี้ได้ condition ใหม่โอเคถูกใจได้เงินเพิ่มมากขึ้นอะไรมากขึ้นได้สวัสดิการดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องมาวนเวียนอยู่กับการทำงานที่มันค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากขึ้นไปกว่าเดิมนะคะ แต่ใดๆนะถ้าคุณมีช่องทาง คืออยากจะบอกว่าในช่วงเดือนนี้คุณจะมีช่องทางเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม คุณจะได้ไปเริ่มต้นที่ใหม่ค่ะ ทีนี้เนี่ยนะคะสำหรับบางคนนะก็อาจจะต้องแบบว่ามีการเดินทาง ในเรื่องของการทำงานเนี่ยค่ะจะต้องแบบว่าได้เดินทางไกลสักนิดนึงนะคะ คือแบบว่าเป็นตัวที่ทำให้คุณเนี่ยต้องตื่นเช้ามากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็เดินทางไกลเพื่อไปแบบทำงานอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละค่ะมันจะทำให้คุณเหนื่อยแล้วก็เกิดความเหนื่อยล้าเกิดความเครียดแล้วก็เหนื่อยล้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ คุณต้องจัดแจงในเรื่องพวกนี้ให้ดีนะคะ คุณต้องสมดุลชีวิตแล้วก็มี life balance ที่ดีนะคะ มันจะทำให้ชีวิตในเรื่องของการทำงานของคุณนั้นมีความสุขมากขึ้นนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ขายนะคะ ต้องบอกเลยว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ คนที่ทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานของศิลปะนะคะ หรือว่าการแสดงหรือว่าการดนตรีอะไรต่างๆอะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะไปได้สวยและไปได้ดี เพียงแต่แค่ว่าเนี่ยแหละค่ะมันจะต้องแบบ มีการเดินทางเพิ่มมากขึ้น โอ้โห เป็นทัวร์คอนเสิร์ตเลยหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะคะ แต่ว่ามันจะเหนื่อยมากนะคะ จนแบบบางทีอยากจะเรียกร้องของวันหยุดเลยนะคะ <laughs> คือแบบอ่ะก็เป็นช่วงกอบโกยก็แล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าไหวก็คือทำต่อไป แต่ถ้าไม่ไหวก็พักผ่อนนะคะ ใดๆเสียสรุปเลยนะคะในเรื่องการงานถ้าคุณคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนเลยค่ะคุณจะได้พบเจอในสถานที่ที่ใหม่ที่ดีกว่าเดิมแล้วทำให้คุณแฮปปี้มากกว่าเดิมค่ะเอาละค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของการเงินเนาะ ไพ่ใบที่1นะคะกามเทพว้าว แล้วก็พญาราชสีห์นะคะและไพ่ใบสุดท้ายก็คือพระรามแผงสอนขอเพิ่มอีกใบหนึ่งนะคะ โอ้โฮไพ่ใบเดิมค่ะพระพิฆเนศนะคะโอ้โฮ ตายแล้วอิจฉาคนเกิดวันอาทิตย์จังเลย <laughs> เอาละค่ะในเรื่องของการเงิน ก็ถือว่าถ้าใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากลูกค้าของคุณเป็นอย่างดีเลยค่ะคือเหมือนกับว่ามาตรฐานที่คุณได้ปฏิบัติหรือว่าบริการให้กับลูกค้าเนี่ยค่ะมันสร้างความประทับใจให้กับเขาอะนะคะจนกระทั่งเขาอะไปบอกต่อให้กับคุณน่ะแล้วตอนนี้เนี่ยเลยทำให้คุณเนี่ยค่ะมีลูกค้าแบบ ที่เป็นลูกค้าใหม่ๆอะนะคะที่ไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนอะไรพวกนี้คือเขาอะมาตามรีวิวมาตามคนที่แบบว่าเคยรีวิวให้กับร้านคุณน่ะแล้วมันทำให้แบบว่าการค้าการขายอะไรพวกนี้มันดีขึ้นมากๆเลยจริงๆนะคะแล้วนอกเหนือไปจากนี้เนี่ยนะคะคือแบบมันจะประสบความสำเร็จอะในเรื่องของการเงินมีโชคมีลาภในเรื่องของการเงินที่มาจากการทำงานของคุณเองก็คือการจากกิจการการค้าขายอะไรของคุณเนี่ยแหละค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของคนที่เขาทำค้าขายข้ามชาตินะคะเกี่ยวกับเรื่องของแบบการแบบว่านำเข้าส่งออกหรือว่าการนำของจากต่างประเทศเข้ามาขายนะคะจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีจริงๆเลยอะคุณโหยแบบโชคดีมาก ในเรื่องของแบบการงานก็เลิศนะคะส่วนการเงินก็ดีค่ะเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการแบบว่ารับของจากต่างประเทศเข้ามาขายนะคะจะทำให้แบบว่า ได้กำไรเป็นอย่างดีนะคะซึ่งในช่วงเดือนนี้เนี่ยแหละค่ะการเงินของคุณมันจะดีมากซึ่งได้มาจากการงานแล้วคุณจะได้เงินมาแบบปาฏิหาริย์ด้วยนะคะในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณน่ะจะแบบถูกหวยรวยเบอร์หรืออะไรทำนองนี้นะคะแต่มันได้มาจากการกระทำของคุณเองเนี่ยแหละคือแบบขอให้คุณเนี่ยรักษาระดับและมาตรฐานในสิ่งที่ตัวเองทำตรงนี้เอาไว้ให้ดีนะคะแล้วก็ มุ่งหน้าวางแผนไว้ในอนาคตด้วยก็ดีนะคะว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยจะเพิ่มคุณภาพหรือว่าศักยภาพในการแบบว่า ทำมาหากินได้อย่างไรในบริการการค้าการขายของคุณอะไรยังไงเพราะว่า2อย่างนี้มันต้องมาคู่กันนะคะเราจะขายของอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้แบบว่า service ให้กับลูกค้าเลยก็ไม่ได้นะคะสิ่งที่จะซื้อใจลูกค้าได้นั่นคือความน่ารักของคุณค่ะการที่แบบว่ามี service มายิ้มแย้มแจ่มใสตอบคำถามลูกค้าโดยที่แบบไม่เหวี่ยงไม่วีนใส่เขาอะไรพวกนี้คุณจะยิ่งได้ ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็มีรีวิวที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆมีชื่อเสียงโด่งดังมากขึ้นเรื่อยๆนะคะและประสบความสำเร็จและมีกินมีใช้แบบอุดมสมบูรณ์ไม่ขาดมือไม่ขาดสายจริงๆนะคะคือแบบดูสิเนี่ยไพ่ใบเนี้ยทองเหลืองอลามเต็มไปหมดนะคะพระพิฆเนศนั่งอยู่บนกองเงินนอนอยู่บนกองเงินกองทองเลยก็ว่าได้นะคะในมือเนี่ยก็คือแบบถือข้าวถือขนมไว้เพียบพร้อมจริงๆนะคะบอกได้เลยว่านี่เป็นเดือนหนึ่งนะคะของคนที่เกิดวันอาทิตย์ที่คุณจะมีการเงินที่แบบดีมาก เลิศสแมนแตนมากที่สุดนะคะขอให้คุณทำต่อไปเรื่อยๆนะคะและโชคลาภการเงินของคุณจะเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆจริงๆและมันมาพร้อมคู่กับสิ่งที่คุณทำณตอนนี้เลยค่ะโห เนี่ยพอไพ่ดีๆนะจะอ่านไว <laughs> คือมันดีอ่ะมันดีจนแบบไม่รู้จะต้องบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวดูอีกสักนิดนึงซิ อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้นี้บอกไปว่ามีโชคทางด้านการเงินที่มาจากการงานที่คุณทำใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพหรืออะไรก็ตามแต่เนาะและยังอีกแบบหนึ่งก็คือได้มาจากอาชีพที่ค่อนข้างเสี่ยงในเรื่องของการลงทุนน่ะพูดง่ายๆก็คือว่าใครที่มีการเก็งผลตอบแทนหรือเก็งกำไรอะไรไว้ก็ตามแต่ที่มันค่อนข้างจะเสี่ยงยกตัวอย่างเช่นนะเล่นหุ้นหรือว่า เล่นหุ้นทองหรืออะไรประมาณนี้นะคะที่มันแบบมีความเสี่ยงสูงอะคือ ใจเย็นๆนะคือแบบว่าชอบทุ่มเงินก้อนใหญ่ในการทำธุรกิจซึ่งบางครั้งมันดูแบบสุ่มเสี่ยงใจใหญ่และมากจนเกินไปแต่ว่า คือในครั้งนี้เนี่ยค่ะคุณทุ่มไปแล้วมันจะประสบความสำเร็จแต่มาแบบโอ้โฮใจหายใจคว่ำอะฉิวเฉียดอะเพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณแบบ ถ้าจะทุ่มอะไรเนี่ยค่ะดูดีๆนิดหนึ่งนะอย่าแบบว่าไปตามคำเขาเรียกว่าอะไรคำเชิญชวนที่แบบว่ามากจนเกินไปหรือว่าไปเชื่อเขาโดยที่ไม่มีวิจารณญาณอะไรแบบนี้ค่ะขอให้คุณคิดแล้วก็ ตั้งสติให้ดีนะคะเพราะว่าการลงทุนในแต่ละครั้งการทุ่มเสี่ยงในการเล่นอะไรแบบนี้เนี่ยค่ะมันค่อนข้างเสี่ยงสูงเนาะถ้าเกิดว่าทุ่มไปหมดหน้าตักแน่นอนนะคะว่าคุณจะไม่มีเงินเหลือเลยแต่มันโชคดีไงเดือนนี้แต่ว่ามันจะมาแบบ ใจหายใจคว่ำจริงๆ ฉิวเฉียดอะคุณปาฏิหาริย์อะโชคลาภแบบปาฏิหาริย์มันคืออะไร คือมันจะมาในช่วงเวลาวินาทีสุดท้ายอะที่คุณคิดว่ามันจะไม่ได้แล้วอะนั่นแหละมันจะได้มาค่ะ ดังนั้นแล้วนะใจเย็นๆนะ อย่าแบบ ใจใหญ่มากเกินไปนะคะ ถ้าจะทุ่มทุนทำอะไรแบบนี้นะคะ แบ่งสักนิดนึงก็ดีค่ะ เผื่อใจไว้ด้วยก็ดีเนาะแต่ใดๆคือความสำเร็จมีนะ ความร่ำรวยมาค่ะ อุ๊ย อุดมสมบูรณ์มากการเงิน โอเค พอก่อนแม่หมออิจฉา <laughs> ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของความรักกันค่ะ ความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เปิดไพ่3ใบ ไพ่ใบที่1 พระนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะ ไพ่ใบที่2 พระแม่นางกวักนะคะ และไพ่ใบสุดท้ายพระแม่ธรณีค่ะ โอ้ ผู้หญิง ไพ่ผู้หญิงนะคะ แบบว่า มีตั้ง2ใบเนี่ย อันดับแรกเลยนะคะ สำหรับคนโสดก่อนกันแล้วกันเนาะ จะบอกว่าในช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ โอ้โห คือแบบมีคนเข้ามาแบบมากหน้าหลายตานะ อะไรอย่างเงี้ย แบบมาให้เลือกคุยๆอะไรประมาณนี้นะคะ แต่อาจจะยังไม่ได้จริงจังสักขนาดนั้นนะคะ แล้วก็สำหรับบางคนนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้บินลัดฟ้านะคะ ไปเจอ คู่ครองนะคะ ในอนาคตเนาะ ที่ต่างประเทศนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยค่ะ ก็ต้องศึกษาดูใจกันให้ดีๆนะคะ เพราะว่า ก็ดูกันไปนานๆแล้วกัน เพราะว่าการเลือกคู่ครอง การเลือกแฟน หรือว่าความรักอะไรพวกนี้เนี่ยค่ะ คือมันก็ต้องแบบดูกันไปนานๆนะ เพราะว่าเราเจอเขาแค่ไม่กี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ย เราจะมาตัดสินว่าคนนี้เป็นอย่างนั้น คนนั้นเป็นอย่างนี้ คือมันไม่ได้เนาะ ก็ต้องค่อยๆดูกันไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับ บางคนนะคะ มีคนเข้ามาก็จริงในช่วงนี้นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ต่างคนต่างข่มกันน่ะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ คือแบบต่างคนต่างไม่ยอมอะ มันก็เลยอาจจะทำให้ความรักเนี่ยค่ะ มันไม่ค่อยแบบราบรื่นสักเท่าไหร่ ลุ่มๆดอนๆ วันนี้ดีกัน วันนั้นเลิกกัน อะไรเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ถ้ายอมได้ก็ยอมไปนะคะ ถ้าอันไหนแบบยอมไม่ได้ก็ต้องคุยกันสักนิดนึงนะคะ และใดๆก็ตามแต่นะ ขอให้คุณเนี่ยค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ ขอให้คุณเนี่ยนะคะ มีความมั่นคงในความรักนะคะ จิตใจต้องหนักแน่นนะคะ ก็ ถือว่ามันจะได้แบบเจอความรักที่จริงแท้สักทีนะคะ จะได้ไม่ต้องแบบว่าเสียอกเสียใจกันในภายหลังนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีคู่ครองหรือว่าครอบครัวแล้วนะคะ อันดับแรกเลยนะ คุณก็ต้องแบบว่าดูกันสักนิดนึงนะคะ ว่าความ ณ ตอนนี้เนี่ยค่ะ คือแบบต่างคนต่างกดขี่กันอยู่หรือเปล่า ต่างคนต่างไม่ยอมกันอยู่หรือเปล่า เพราะถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้มันทำให้ ความรักที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยค่ะมันคุกรุ่นน่ะมันแบบบรรยากาศมันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่แต่เมื่อใดก็ตามแต่ที่คุณมีข้อเสนอหรือว่าเงื่อนไข เพื่อที่จะยื่นต่อกันว่าจะอยู่เพื่ออะไร เนี่ยแหละค่ะมันก็จะแบบสามารถที่จะแบบว่าคุยกันได้นิดหนึ่งเรายังรักกันอยู่ไหมถ้ารักกันก็คือแบบไปต่อนะแต่ว่าขอให้แบบว่า เห็นใจกันนิดหนึ่งหรือว่าพูดคุยกันดีๆสักนิดหนึ่งนะคะซึ่งการพูดคุยในครั้งเนี้ยจะนำพาไปสู่โชคลาภทางด้านความรัก คือแบบมันก็จะทำให้คนรักของคุณเนี่ยค่ะเกิดแบบหูตาสว่างขึ้นมาพูดง่ายๆได้มีการแบบเปิดใจคุยกันน่ะมันทำให้เขารู้ว่าอ๋อคุณคิดแบบไหนอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่ได้พูดกับเขาเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่เคยบอกกับเขาเลยว่าการที่เขาทำแบบเนี้ยมันไม่โอเคสำหรับคุณอะไรเงี้ยแต่พอได้เปิดใจคุยกันปุ๊บมันทำให้ความรักมันแบบ มันหนักแน่นมากขึ้นแล้วเผลอๆเนี่ยนะคะคุณน่ะจะได้ ของขวัญจากคู่ครองของคุณเองด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบอะไรก็ตามแต่ว่ามันมีค่าทางใจแหละแล้วเผลอๆนะคะจะได้แบบว่าเป็นของมีค่ามาด้วยคือว่าง่ายๆนะคะโชคลาภของคุณมาจากทางความรักได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะนั้นแล้วคุณต้องใจเย็นๆนะถ้าคุณแบบมีแฟนหรือว่ามีแบบ ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องคุยกับพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยค่ะด้วยจิตใจอันเป็นเมตตาคุณอย่าไปกระโชกโฮกฮากใส่เขามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคนเกิดวันอาทิตย์จะใจร้อนวู่วามนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยค่อยๆพูดค่อยๆจากันเนาะแล้วมันจะทำให้ครอบครัวนะคะอบอุ่นนะคะอุ่นหนาฝาคั่งนะคะแล้วก็ต้องมีความมั่นคงแล้วก็จริงใจต่อกันนะคะโอเคก็จะทำให้เดือนกันยานี้เนี่ยค่ะความรักก็ผ่านพ้นไปได้ไปด้วยดีค่ะโอเคจบกันไปแล้วนะคะสำหรับดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนาะแล้วก็ในช่วงเดือนกันยายนก่อนจากลากันไปนะคะรบกวนกด subscribe นะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นวิทยาทานร่วมกันแล้วก็เป็นสะพานบุญร่วมกันนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าคลิปใหม่ของช่องกบิลมาพรหมญาณมาแล้วนะคะสำหรับวันนี้คงจะต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ